สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายไพมาหมาดใหม่ มาเยี่ยมผัวจ้ะพี่น้องอยู่กทม สามีเฮ็ดงานอยู่พี่แหละเจ้าของก็อยู่บ้านเฝ้าแม่ของก็มาฮอดจ้ะพี่น้อง หลงทางจ้ะพี่น้อง ขับรถหลงทางทางด่วน3 ชั่วโมง ได้ถามแต่ว่าไผขับ <laughs> ยายไพหิวข้าวพี่น้อง พอดีอันซื้ออันนี้มาจากอัน เซเว่น อีหยังนี่15 บาทเด้นี่ เขาเอิ้นว่าพิซซ่าจ้ะพี่น้องพิซซ่าอีหยังอัน15 บาท ขนมนมเนยในเซเว่นแหละพี่น้องมากินแก้หิวกันคิดฮอดพี่น้องจะบ่มา เจอกันคิดฮอดแม่จ้าก็เลยแบบว่า ขอมาเจอหน้าจักน้อยก็ยังดี มาฮอดก็คือ จัดแจงเลยค่ะค่ำแล้วพี่น้อง จังได๋ก็อย่าลืมยายไพเด้อจ้ะแม่นยายไพบ่ได้ กดบ่ได้กินอาหารลงคลิปก็คิดฮอดกันคือเก่าจ้ะอย่าลืมยายไพเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายไพนำแน่จ้ะ พิซซ่า15 บาทว่าซั่นว่า <laughs> มามาพี่น้อง <laughs> กินแล้วก็สิได้อาบน้ำนอน เมื่อย มันเป็นมันๆเนาะมันๆเลี่ยนๆกันแหละเนาะ ยายไพลาวยายไพเป็นลาวแต่ว่าลองกินเบิ่ง ซื้อมาสองอันกินอยู่เทิงรถอันหนึ่ง เหลือจากรถก็เลย ยกของลงมาเอ้า มีพิซซ่าอยู่นี่วะ15 บาทพี่น้อง ลำไย ผัวอัน ไว้ทั้งหลังตู้เย็น สิเก็บกินนำมื้อนี้ล่ะพี่น้อง พอให้หายคิดฮอด มันก็นุ่มๆมาพี่น้องเนาะเพราะว่าให้เขาเวฟให้ พอเด็กน้อยมันมักเลยแล้วมันมันๆเลี่ยนๆ ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ไม่อย่างนะ15 บาทกับราคาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเจอพอหายคิดฮอดกันจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่จ้ะพี่น้องเด้อที่มากดไลค์กดติดตามให้ยายไพก็ขอบคุณหลายๆยายไพก็ ไปเยี่ยมไปเยียนกัน ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันแหละจ้ะพี่น้อง กินพิซซ่าแล้วคือจะอาบน้ำนอน <laughs> พิซซ่าคัมพานี15 บาท คิดฮอดแม่ ลูกมากก็เว้ายากแล้ว บอกว่าจะไปเผาหญ้าเผาหญ้า ให้เพิ่นตัดหญ้าให้แล้วเราก็เป็นคนจังซี่แหละคันลูกบ่อยู่คันข่อยบ่อยู่แล้วสิ เฮ็ดเวียกบ่มีไผบอกได้นอกจากข่อย คันบ่มาหาผัวก็นั่นให้ลูกไปอยู่แทนจ้ะ ลูกสาวไปอยู่แทน ไปเบิ่งไว้ให้แม่จัก15มื้อ20มื้อ 5 เดือน 6 เดือนยังสิได้ลงมาเยี่ยมสามีเทื่อหนึ่ง วิโตนเรา มันก็มาฮอดจ้ะพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอ พอหายคิดฮอดจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ก่อนจากกันมื้ออื่นก็เจอกันเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใน สิว่าสิไปกินร้านลูกแล้วมื้ออื่น ร้านแซกโซโฟน ร้านลาบมหาสารคามจ้ะ ยังไงก็เจอกันพี่น้อง คลิปนี้ขอนี้ก่อนนะจ้ะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า